ตุนมากระพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่ Website หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุ่นมากับพอยได้เลยสำหรับใครที่อยากจะบอทเกมแต่ไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UG Phone แอปพลิเคชันที่ช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับผมและก็สะดวกมากขึ้นเช่นกันนะครับผม UG Phone เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นะครับที่สามารถเปิดบอทฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือหรือว่าคอมไปแล้วหรือว่าปิดเน็ตไปแล้วเนี่ยตัวเราก็ยังคงฟาร์มอยู่นะครับซึ่งเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับเพราะกลัวแบตเสื่อมหรือว่าไม่อยากเปิดคอมทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองไฟนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละ10 บาทเท่านั้นนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำเนี่ยผมอยากจะแนะนำเพื่อนๆนะครับลองใช้ตัว GVP ดูนะครับผมซึ่งราคาเนี่ยมันอาจจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเนี่ยเพียงแค่วันละ2 บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าการใช้งานเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็ลื่นขึ้นสบายกว่ามากเลยนะครับสามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นะครับผมสวัสดีชาว Cabal Infinity Combo ทุกคนครับผมวันนี้นะครับ patch อัปเดตของวันที่ 12 กันยามาเรียบร้อยแล้วนะครับมาช้าหน่อยอย่างที่บอกนะเพราะว่าเดี๋ยวเข้าไปเช็คอะไรหลายอย่างนะเผื่อว่าปรับอะไรเพิ่มอีก นะครับ รอบนี้เข้าไปเช็คมันเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เรามาดู patch อัปเดตกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก่อนอื่นเนี่ยถ้าคุณจะเข้าเกมให้ได้นะครับตอนนี้เท่าที่แอดลองมาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งครับคุณจะต้องไปอัปเดตตัวของตัวเกมก่อนใน store ของคุณ นะครับถ้าเกิดว่าใช้ UG ก็อย่าลืมเข้า Game Center ไปอัปเดตให้เรียบร้อยนะครับพอคุณอัปเดตเสร็จแล้วเนี่ยพอเข้ามาที่หน้าเกมเนี่ยให้คุณ logout ID ออกนะครับแล้วก็เข้า ID เข้ามาใหม่มันจะล็อกอินได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ logout ออกอ่ะมันจะแบบหมุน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 อยู่นั่นแหละนะครับก็พยายามเข้ากันหน่อยแล้วกันนะครับกว่าจะเข้าได้ก็ใช้เวลาอยู่พักหนึ่งเหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ dungeon หนอน Awake นะครับซึ่งไปเช็คของ drop มาแล้ว drop เหมือนกันกับตัวของน้ำแข็งและตัวของลาวานั่นก็คือออกของซิกแล้วก็ตัวของ มิทิวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตอนนี้ไม่ได้ไปดันที่หน้าฟาร์มมากขนาดนั้นถ้าคุณไม่ได้โฟกัส Epic Booster ซึ่ง Epic Booster เนี่ยมีในกิจกรรมค่อนข้างบ่อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าจะฟาร์มจริงๆเนี่ยแอดมองว่าเราโฟกัสดันอื่นมันน่าจะกำไรกว่านะครับเพราะนั้นดันนี้การันตีขาดทุนได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับผมจะเพิ่มNew Collection ใหม่นะครับตรงเนี้ยภาพมันไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นอยู่ๆมันก็หายไปนะครับจริงๆมันจะ มีภาพอยู่ว่ามันเป็น collection อะไรบ้างนะครับมันก็จะเป็น collection ที่เกี่ยวกับพวก ประดับนะครับเอาประดับไปยัดอะไรพวกเนี้ย ต่อไปครับ in game event นะครับ in game event เนี่ยมันเป็นโบนัสคูณ 200% แบบปกตินั่นแหละ จะมาวันที่ 14 ถึงวันที่ 15 กันยานะครับก็อีก 2 วันนะครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเป็นตัวของ อีเวนต์อันใหม่นะครับจริงๆมันก็คืออันเก่านะครับรอบก่อนเนี่ยเป็น Frozen Magic กับไฟสอดนะครับ รอบนี้เป็น Earth Critical นะครับ Earth Critical เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ เงื่อนไขก็คือให้คุณเนี่ยไปฟาร์มดันหนอน Awake นะครับ เพื่อเอา Earth Stone นะครับ Earth Stone เนาะมาแลกเป็นตัวของกล่องดินนะครับ กล่องดินเนี่ย มันออกไอเทมประเภท cri rate ไม่ว่าจะเป็นตัวของขั้นขาวและก็ตัวของ ขั้นแดงนะครับ ออกทั้งอาวุธและชุดนะครับผมออกทั้งอาวุธแล้วก็ที่หมวกนั่นแหละประมาณนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แอดมองว่าไม่ค่อยมีราคามากเท่าไหร่ แต่ว่าแอดไม่ชัวร์ใบนี้ cri rate ขั้นขาวเนี่ยอาจจะมีราคาสูงนะครับ แล้วก็ cri rate ชุด ขั้นแดงเนี่ยก็อาจจะมีราคาสูง แต่ว่าแน่นอนว่า มันไม่เท่าใบแอป ถ้าพูดกันตรงๆเนี่ยรอบก่อน ของมันถูกกว่านี้นะครับ แต่ อย่างที่บอกไปแอดก็เปิดไม่เจอนั่นแหละทุกคนนะ ก็ถ้าใครอยากจะลองก็ลองดูได้ครับ ส่วนของแรกอย่างอื่นเนี่ยก็จะเป็น PW5 นะครับ ส่วนแล้วก็ไปเจาะขาวนะครับ มีตัวของ medium มาด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของอาวุธ แล้วก็จะเป็นตัวของชุดนะครับ ซึ่งถ้าออกอาวุธมาเนี่ยมันไม่มีคนใช้นะครับ อาวุธขั้น G7 เนี่ยมัน เบาไปหน่อย นะครับผม นอกนั้นเนี่ยไม่ได้ถือว่าเป็นของ rare เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าใส่ปีก booster ขั้นแดงกับขั้นฟ้ามานะครับ แต่ว่ามันสลับรูปกันแค่นั้นเอง นอกนั้นก็ไม่ได้ถือว่า rare แล้วก็จะมี Critical Ring บวก2กับ Ring กำลังบวก2เหมือนเดิมนะครับในนี้ ประมาณนี้ ต่อไปนะครับ dungeon หรรษาครับ dungeon หรรษาเนี่ยง่ายๆนะครับผมให้เราไปรวบรวมตัวอักษรให้ได้คำว่าเทมปัสนะครับ แล้วทีนี้เอาไปแลกที่ NPC ยุยนะครับผมบวกเงิน 500,000 นะครับ คุณจะได้กล่องสุ่ม dungeon และโนบ็อกมานะครับผมถามว่าสุ่มอะไรบ้างนะครับ แน่นอนครับสุ่ม ดันที่คุณไปลง drop ตัวอักษร ก็ถ้าเกิดว่ามันได้ดันที่คุณแบบลงปกติเนี่ยนะครับ มันก็จะถือว่าคุณได้ save ใบดันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่ออกเนี่ยนะผม ด้วยความที่มันเป็นกล่องสุ่มเนี่ยแอดก็เลยไม่ชัวร์ว่า กิจกรรมนี้มันจะโอเคหรือเปล่านะ แต่ว่าส่วนตัวมองว่าไม่โอเคนะครับ ถามว่า drop ที่ไหนบ้างนะครับผม drop ที่ เทมปัสนะครับผม เข็มทิศ Awake ครับนอน Awake นะครับ145หุ่นยนต์นะครับบอลเขียวนะครับผมแมลงนะครับ130ห้องสมุดครับ120ไลแคนนะครับผมแล้วก็125เข็มทิศ แค่นี้แหละนะครับ ต่อไปนะครับ ภาษาพลัง Chaos อันเนี้ยน่าจะเป็นกิจที่ดูดีสุดแล้วนะครับ ภาษาพลัง Chaos ครับเหมือนกับรอบก่อนก็คือให้คุณเอา Chaos Core นะครับผม 250 ชิ้น รอบนี้น่าจะมากกว่าเดิมนะ ถ้าจำไม่ผิด บวกกับเงิน 150M ครับ ไปแลกเป็นตัวของ Shining Jewel of Nyx ครับผม ซึ่งแน่นอนครับ พอมันแลกเป็น Shining Jewel of Nyx เนี่ย คุณจะต้องเอา Nyx ไปแลกเป็น Chaos Compressor อีกทีหนึ่ง เพราะนั้นเนี่ย เอาจริงๆแล้วคุณจะต้องจ่ายเงินอีกประมาณ 20M ในการทำ Chaos Converter 1 อัน เท่ากับว่าคุณจะต้องใช้หิน Chaos Core เนี่ย 250 ชิ้น บวกเงิน 170M ในการทำ Chaos Converter 1 อัน นะครับเมื่อไม่ว่าคุณจะเอาไปตีแหวนตีผ้าคลุมตีอะไรก็แล้วแต่ นะครับผมจำเป็นจะต้องใช้เงิน 170M บวกกับ Chaos Core 210 เม็ดนะครับผมก็ ถามว่ามันแรงไหมมันแรงนะ Chaos Upgrade อะมันแรงนะโดยเฉพาะตรงที่แหวน นะครับแล้วก็ที่ผ้าคลุมนะครับผมไม่ธรรมดาเลยนะครับทั้งสองที่เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่ามีงบเนี่ย อันนี้เชียร์แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีงบเนี่ย หยุดไว้ก่อนได้นะครับเดี๋ยวเรารอ patch มันเข้าแบบจริงๆจังๆแล้วเราค่อยตีก็ได้หรือว่ารอคนที่เขาตีแล้วมาขายถูกๆเรามีกำลังซื้อไหวค่อยซื้อตอนนั้นก็ได้นะครับอันนี้แอดพูดไว้สำหรับคนงบน้อยนะ แน่นอนครับที่แรกก็คือที่เดิม NPC ยุยนะครับเวลามีกิจกรรมมีอีเวนต์เนี่ยนะครับคุณนึกถึงยุยก่อนเสมอ นะเพราะว่ามันจะอยู่ที่ตัวนี้แหละนะครับ แล้วก็หลังจากที่คุณได้ Shining Jewel of Nick แล้วเนี่ยให้คุณมาหาโกเซอร์ครับที่เมืองน้ำแข็งอะไอตัวขายยานะทุกคน คุณจะสามารถแลกไอเทมได้โดยใช้ Shining Jewel of Nick ครับบวกเงิน 20M นะครับจะได้ Chaos Compressor มาหนึ่งอัน ประมาณนั้น ต่อไปครับ Cash Shop Update ครับอันนี้จะเป็นการเพิ่มใบดันหนอนเอาไว้เข้ามาขายราคาเดิมนะคือ 1,500 Forge Gem นะครับส่วนใบดันอื่นเนี่ยนะครับก็จะลดราคาลงแล้วเหลือ 1,000 Forge Gem นะครับของน้ำแข็ง Awake แล้วก็ตัวของลาวา Awake นะครับซึ่งซื้อได้ 10 ครั้งต่อ 1 วันเหมือนกัน นะครับเปิดจำหน่าย ตัวของ หนอน Awake เนี่ยมัน ขายถึงแค่วันที่ 26 กันยานะครับ เพราะนั้นก็ยังมีโอกาสใบดันราคาลงอยู่ แต่ช่วงนี้เนี่ยมีกิจกรรมก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ไปสัก 2 อาทิตย์ นะครับ ส่วนพวกนี้เนี่ยไม่แน่ใจว่า final แล้วยังแต่ 1,000 ฟอร์ดนะครับ มันก็ส่วนตัวแล้วยังมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะฟาร์มก็คิดดูให้ดีแล้วกันนะสำหรับดัน Awake ณ patch ตอนนี้นะครับ ต่อไปครับวางจำหน่าย Mystery Box ครับ Mystery Box เนี่ยมันคือกล่องสุ่มนะผมใช้ 990 ฟอร์สในการกดรับไอเทม 1 ครั้งนะครับ ซึ่งไอเทมที่เขาเอามาโชว์เนี่ยนะครับผมก็จะมีพวกใบแอมนั่นแหละ นะครับแล้วก็มีพวกประดับอะไรที่อยู่ในนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ถามว่ามันสุ่มแค่นี้เหรอไม่มีถ้าเอาตามปกติแล้วนะครับ สุ่มอย่างอื่นด้วยนะครับสุ่มจริงๆมันสุ่มของทั้งเกมเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากลองก็ลองได้นะครับผมสำหรับ Mystery Box กดได้ในเกมเลยนะ ไม่จำเป็นต้องกดในเว็บนะครับ แล้วก็ตัวของ web shop update ครับ อันนี้จะเพิ่มกล่องสุ่มตัวของ Pet Sleeping Kit ครับผม ถามว่ามันคืออะไรครับ มันคือผนึกสัตว์เลี้ยง นะครับ เวลาที่คุณอยากจะเอาสัตว์เลี้ยงไปขายเนี่ยนะครับ คุณจะต้องใช้สิ่งที่เรียกว่า Pet Sleeping Kit นะครับ ซึ่งเอาตรงๆเลยนะ สุ่มทำไมวะ นี่คือพวกแกนะสุ่มเพื่อ คือผนึกสัตว์เลี้ยงที่เอาผนึกไว้ลงขายตลาดเนี่ยนะครับไม่ควรสุ่มหรือเปล่า อะไอของพวกนี้แม่งไม่ควรสุ่มจริงๆนะครับผมมันจะสุ่มทำไมอันนี้ไม่เข้าใจเหมือนกันครับถึงราคาสุ่มมันจะแค่99ก็เถอะนะครับทุกคนแต่ มันเอา ผนึกสัตว์เลี้ยงจะเอาไปขายตลาด จะสุ่มทำไมวะ งงมากนะครับอันนี้ก็ แล้วแต่คุณแล้วกันนะครับผมแต่เป็นแอดนี่แอดรอมันขายปกตินะถ้าเกิดว่าจะขายสัตว์เลี้ยงนะประมาณนั้น แล้วก็เปิดจำหน่ายกล่องสุ่ม Chaos นะครับผมก็เป็นตัวของไทสแมนนะครับผมกับตัวของคาเนเลียน นะครับผมก็น่าจะสุ่มแค่2อย่างนะพวกเขาเขียนมาแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนิดนึงนะครับสำหรับอันนี้ถูกนะ อันนี้เนี่ย อ๋อสุ่ม หลายชิ้นอยู่พอสมควร นะครับแต่ว่า1สุ่มเนี่ยมัน59บาททุกคนซึ่ง ไม่แพงนะเอาตรงไม่แพงแต่ว่าตัวของไทสแมนกับคาเนเลียนมันอยู่ mythic อีกแล้วดินะครับแต่ว่าตัวของขนทองเนี่ยที่ราคาค่อนข้างแรงเนี่ยนะครับมันอยู่ในขั้น rare นะครับผมเพราะนั้นเนี่ย มีโอกาสนะครับที่จะได้ขนทองค่อนข้างเยอะแต่แอดไม่ชัวร์นะเพราะว่าตรงนี้ใส่ขนดำกับขัดไฟแล้วขัดเสกมาด้วยนะครับแต่ของพวกนี้เนี่ยมันอาจจะพอมีราคาอยู่บ้าง นะครับถ้าเกิดว่าคุณเอาไปตีบวกต่อนะครับแต่หลักๆแล้วก็คือขั้น rare เนี่ยขนทองนี่น่าสนใจเลยประมาณ3ชิ้นบนเนี่ยนะครับส่วนราคาสุ่มเนี่ยแค่19บาทมันก็ไม่สูงมากนะ สำหรับราคาของตัวสุ่มประดับนะครับประมาณนั้น ค่อนข้างถูกด้วยซ้ำนะ59นะ ต่อไปครับร้านค้าโบนัสนะครับผมร้านค้าโบนัสเนี่ย เปิดจำหน่ายสุ่มใบดันนะครับอันนี้เนี่ยไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่สำหรับร้านค้าโบนัสนะเพราะมันเป็นเพชรเขียวเพชรเขียวเนี่ยมันรีกลับมาไม่ได้นะทุกคนเพชรเขียวเนี่ยมันคือเพชรที่มันเป็นโบนัสในการใช้จ่ายของเรานะครับอันนี้แอดไม่แนะนำซื้อนะครับ แต่ว่าอีกแพ็คหนึ่งเนี่ยอันเนี้ยแนะนำซื้อสำหรับคนที่ยังไม่มีมอเตอร์ไซค์แรงๆครับนะครับอันนี้จะเป็นแพ็คสิงซิ่งครับก็จะเป็นเปิดให้เช่ามอเตอร์ไซค์ blue ครับผมบวก15นะครับกับ costume สิงโตนะครับมันจะเป็น costume สัตว์ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับซึ่ง มันอยู่ได้15วันนะครับมันเป็น มอเตอร์ไซค์เช่า15วันซึ่งเสียแค่ 4,000 เพชรเขียวนะครับก็ ดูดีนะครับผมกับของที่ให้มานะครับอันเนี้ยถ้าเกิดว่าคุณจะต้องเอาไปฟาร์มเนี่ยแนะนำ ซื้อได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่า ยังไม่ต้องรีบขนาดนั้นเนี่ย เดี๋ยวคุณค่อยรอวันที่มันใกล้ๆออกก็ได้นะคือ30กันยาก่อนเวลา9โมงเช้านะครับผมกดซื้อตอนนั้นเนี่ย จะดีกว่านะครับ แล้วก็ต่อไปครับผม อันนี้เปิดจำหน่ายตัวของ Chaos Core นะครับเลเวล5ขายเลยนะ แบบไม่ต้องสุ่ม และเลเวล6มาพร้อมกับ3แพ็กเกจนะครับผม อันเนี้ย เลเวล5เห็นไหมจำนวน2ชิ้นเหรอไอ้นี่ ไม่รู้เขาเขียนผิดหรือว่าเขาให้2ชิ้นจริงๆนะครับเขาขายอยู่ในราคา 50,000 Leaf Gem นะครับผมหรือก็คือ gem โบนัสอ่ะ 50,000 คุณได้เลเวล5มัน2อันนะครับ ซึ่งเอาไว้ตี Extreme นั่นแหละนะครับผมทุกคนจะแลกหรือเปล่าวันนี้ แล้วแต่ทุกคนที่กำลังจะตี Extreme เลยแล้วกัน แล้วก็มันจะมีแพ็คมานะครับ มันจะเป็นแพ็คของ Extreme Level 5 ครับ ซึ่งมันใช้ 100,000 Leaf Gem นะครับ มันจะได้ Extreme Level 5 ครับ 2 อันนะครับผม แล้วก็พวก Effector สีขาวกับสีเขียวนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าคุณใช้ 200,000 Leaf Gem เนี่ยนะครับ มันจะได้เป็นตัวของ Extreme Level 6 มา 1 อันนะครับ แล้วก็ได้ Chaos Ruby นะครับผม แล้วก็ได้ Supply มาเป็นตัว Effector นะครับ ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นกล่องสุ่มประดับเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ถ้าใครอยากจะสุ่มก็สุ่มได้นะครับ แต่ไม่ค่อยเชียร์เท่าไหร่นะ เพราะว่าแอดว่าเก็บไว้แลกอย่างอื่นดีกว่านะครับสำหรับตัวกล่องสุ่มประดับ ต่อไปครับ Developer Note ครับ เพิ่มรางวัล ALZ หลังจากจบ dungeon นะครับ ตอนนี้เขาเพิ่มมา 3 ดัน 1 คือหนอน Awake นะครับผมได้ 5M เหมือนเพื่อนเขานะครับ ตัวของเข็มทิศ Awake ครับได้ 1.5M แต่เอาตรงๆนะดันมันไม่น่าฟาร์มนะครับผมแล้วก็ตัวของเทมปัสนะครับได้เงินกลับมา 2M นะครับ ดันเนี้ยจริงๆตอนนี้ก็ฟาร์มแล้วรวยอยู่นะ เพราะนั้นเนี่ยรวยเข้าไปใหญ่เลยนะครับสำหรับตัวของเทมปัส แล้วก็ปรับจำนวน channel ของเซิร์ฟเวอร์ดีครับให้มีความเหมาะสมลงไม่รู้มันคือการลดหรือว่ามันคือการเพิ่มนะ อันนี้ต้องไปดูอีกทีนะครับผม แล้วก็ส่งมอบฉายาเกมให้กับผู้เล่นครับ ก็อันนี้เหมือนเดิมนะครับ ใคร เติมถึงก็สามารถรับฉายาหัวหน้าแล้วก็เทพเจ้าได้ละนะครับ ประมาณนั้น ก็อัปเดตรอบนี้น่าจะเป็นอัปเดตเล็กนะครับ จากที่เขา spoil มาจริงๆของเดือนทั้งเดือนเนี่ยมันคือ patch 180นะครับผมก็ เป็นการันตีเลยว่าเข้าปลายเดือนนะครับ ถามว่าเข้าปลายเดือนเนี่ยคือวันที่เท่าไหร่ น่าจะอยู่ประมาณวันที่ 26 นะครับ น่าอยู่มาวันที่ 26 เพราะว่าวันพฤหัสอีก 2 อาทิตย์ถัดไปเนี่ยคือวันที่ 26 นะครับผม แสดงว่าเราจะได้เล่น patch 180 กันตอนวันที่ 26 นะครับ แล้วก็ลมมาเวกนะครับ ก็น่าจะเข้าตอนนั้นด้วยนะครับผมก็น่าจะมากับพร้อมกับกิจกรรมคล้ายๆกับเพื่อนนี่แหละนะ เพราะว่าดินเนี่ยก็เข้ามาเป็นตัวของ Earth Stone แล้วก็จัดตัวของ Earth แล้วก็จัดตัว Event Earth Stone เหมือนกัน เพราะนั้นเนี่ย Event Wind Stone ก็จะต้องมา แต่ว่าไบแอมไปแล้วนะครับ Wind Stone เนี่ยเดาได้อย่างเดียวเลย น่าจะเป็นแม็กเลดนะครับผมทุกคน น่าจะเป็นแม็กเลดครับ Wind Stone อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับการลงไปหา ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น mini patch แหละแอดมองว่ามันคือ mini patch อ่ะมันมีสิ่งที่น่าสนใจไม่ค่อยเยอะมากนะครับมันมีแค่ตัวของประดับสุ่มถูก59 บาทต่อ 1 อันนะครับผมกับไอตัวของ เทมปัสนะครับที่ buff ขึ้นมาใหม่ให้ปกติดันก็รวยอยู่แล้วฟาร์มรวยก็ไปอีกนะประมาณนั้นอย่าลืมไปติดตามช่อง MR179 X Combo ด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่กด สมัครสมาชิกเข้ามาในช่องใหญ่นี้ก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะครับผมวันนี้ก็มีเท่านี้แล้วครับผมบ๊ายบายทุกคน